ไม่เอา
ไม่ได้จะล้วงแค่จับเฉย
โอ้โหมันไม่ได้พี่ โอ้ย
ๆก็จับพุงไง
โอ้ยพี่
อะไรเป็นอะไรจักรจีหรืออะไร
มันไม่ได้
แล้วทำไงถึงได้ ไปไหม
ไม่ไป จะให้ไปไหน
ก็รู้อยู่อุ้ย เธอก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้ว
หนูไม่ใช่คนแบบนั้นไง
จริงเหรอแล้วต้องคนแบบไหนใกล้ถึงยังร้านนี้เหรอ
ไหนวะ
พูดทุกรอบว่า พี่แบบสติหลุดอืม ขอโทษ ขอโทษจากใจจริง
มันก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ
ๆใช่ใช่ครับใช่ครับพี่ไม่ควรทำเลยพี่ไม่ควรทำจริงๆแต่ว่าทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ ถ้าเรามาพูดวนวนซ้ำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนพูดเหมือนเราวนอยู่ในอ่างอะแล้วมันไม่ได้ไปต่อไง คือ พี่ก็เลยจะถามเราว่า มันมีทางลงไหม ครับ
ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครอยากแบบ ปล่อยผ่านหรอกค่ะพี่
ใช่ ถ้างั้น เราจะไปแจ้งความแน่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเราแจ้งความได้แต่ว่า ถ้าเกิดเอาคลิปพี่ไปลงหรือว่ามีคลิปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะขอแจ้งความกลับเหมือนกันเพราะว่า ในรถพี่ก็มีกล้องมีอะไรทุกอย่างเหมือนกันโอเค งั้นพี่ยินยอมให้เราอะไปแจ้งความได้เลยครับ ส่วนเรื่องค่าปรับอะไรเดี๋ยวพี่จะไปจัดการเองของพี่
โอเคค่ะ
เพราะว่า พี่อยากให้เราจบด้วยกันโดยแบบด้วยดีไงแต่ว่า ในเมื่อมัน เป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะยินยอม ยังไงก็ไม่ยอมยังไงก็จะไปก็
ไม่หรอก หนูอะเป็น
ได้
คนโดนกระทำอะค่ะพี่ทีนี้ปุ๊บ
ใช่ครับใช่ พี่พร้อมพี่พร้อมเลยถ้าเราไปแจ้งความแล้วจบก็คือจบ แต่ว่า ถ้าเราเอาเรื่องราวหมายถึงว่าเอาหน้าพี่หรืออะไรของพี่ไปลง โอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่ฟังก่อนครับ แล้วก็ พี่ก็มีคลิปของทางพี่เหมือนกันมีทุกอย่างซึ่ง ไม่เป็นไรพี่ก็มีทนายของพวกพี่อยู่
อะ
ซึ่งก็ นั่นแหละครับ ถ้าเราจะแจ้งความก็
ไม่ พี่อะเป็นคนผิด
ใช่ครับพี่พร้อมรับผิดไม่ฟังนะพี่พร้อมรับผิดแล้ว
แต่
แล้วพี่ก็พร้อมจะจ่ายค่าปรับ
เออ
ข้อหาอนาจาร ใช่
อ่า
ลวนลามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าพี่ไม่ได้ ล้วงนิ้วเข้าไปใน
แต่พี่ล้วงนิ้วมาโดนหัวนมหนูค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่นั่นแหละ พี่ก็จะรับตรงนั้นเลย ได้ ถ้ายืนยันว่าจะเป็นแบบนั้นก็ โอเคครับไม่เป็นไร
ค่ะ
เนาะเพราะ พี่ก็โอเคโทรมาคุยกับเราด้วยความ รู้สึกผิดจริงๆเพราะว่า จากใจเลยแล้วกัน ครับ พี่ก็ขอโทษน้องอีกรอบแล้วกันนะ
ค่ะพี่
ครับ โอเคนะครับ
ตามนี้แหละค่ะ
โอเคครับ